แขนโคตรเหี้ยเลย แขน
อ๋อ
แขนยืดเลย
อ๋อ ไอ้แขนกู
ครับนี่ก็อยู่กับเกม
ไอ้
Hand Simulator นะก็เออมีแค่สามคนนั้นที่เหลือมันก็ปิดไปหมดละอ่ะแล้วกดเลยน้อง
แข่งกู
กดเลย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เป็ดบาวิ่งอ๋อเฮ้ยมันเกิดสุ่มกันเลย
ไอ้ปลาวิ่งอ่ะนี่กูเกิดข้างๆไอซีอ่ะ
เอ้ยเออเฮ้ยแล้วมันโดดไงวะ
ไม่ได้
โดดได้เหรอเกมเนี้ย
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูได้ของชิ้นนี้พวกมึงเตรียมตัวตายได้เลยน้องพวกพวกพวกมึงแย่แล้วกูบอกแค่นั้นแหละคือกูได้ของชิ้นนี้มาแล้วอ่ะ
อ่ะ แย่ขนาดนั้นเลยอ่ะ
กูว่า
กูไปฝึกวิชาการใช้มือมาแล้วไอ้น้องจริง
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแค่ถ้าจับมีดกูก็เป็นทรงจินอูแล้วอ่ะกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะคือกูแทงเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะจ้วงตายแล้วแล้วมือไอ้มือเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้มึงดูท่าเจ้าขวัญกูเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โจ้ดิ กูสงบสติอารมณ์อะ
เจ๋งเจ๋งสัตว์กูได้ละ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้
เอ้ยเอ้ยนี่ไง
เฮ้ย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 เชี่ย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 
นี่ไงนี่ไง นี่ไงลำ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 ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋อ
ลำลำ
เออ
ไอ้ตามกูไว้เดี๋ยวไม่นะโอเคปล่อยกูรอดไปทีนี้ก็มึงเลี้ยงงูเห่าแล้ว
อืม อืมลำลำลำไปเลือดเยอะมากเลยหมดนี้เลือดเยอะกันมากเลย
เออมันต้องเก็บปืนนี่เชื่อกู
ไปเธอระย่อกูแม่งเติมกรอบไหม
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยแขนแขนกูบินไปไหนวะ
อย่านะอย่านะ
<laughs>
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เออ
นี่ไงไอ้น้องกูอ่ะ
เหี้ย
ปานดาบเอ้ยปานขวานไอ้น้อง
เฮ้ยแล้วทำไม เฮ้ย แล้วทำไมแขนกู มึงดูดิ
แล้วมือกูเป็นอะไรเนี่ย
มึงดูแขนกูดิไอพี่
โอ้มือกู
มึงมึงดูแขนกู มึงดูแขนกู
เฮ้ยมึงดูแล้วแล้วมึงดูของกูดิของกูขนาดไหน
อะไรอ่ะมึงกำลังทำอะไร
เฮ้ยมือกูเป็นอะไรมือกูเป็นอะไรควบคุมไม่ได้
ไอ้กาเมอร์
เชีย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 เฮ้ยเฮ้ยมือกูเป็นอะไรไปแล้ววะ
เรา
เฮ้ยขวานร่วง
อ้าวเชี่
ขวานร่วงแบบ slow motion ด้วยนะ
ยปลดอาวุธของตัวเองเลยในเมื่อแกทิ้งอาวุธของแกไปแล้วใครสอนใครสอนให้ทิ้งอาวุธ
มาเดี๋ยวกูจะโชว์วิชาลำดาบให้เอ้ยลำขวานให้มึงดู เอ้ยแค่นี้มึงเอื้อมไม่ถึงเลย
เฮ้ยแค่จับมันไม่ได้ยากจับแล้วก็กำเฮ้ยกูได้แล้ว
เก็บพยายามเลย
ทีนี้ก็การ
เฮีย
นี่ห้าวันโตเธอไอ้แขนมันไม่ถึงเลย
เอื้อมไม่ถึงโอ้มึงก็โอมก็เก็บแค่นี้มันก็ไม่ก็ไม่ได้
โอ้ ยควายหลังมึง
ใน ในขณะนั้นเองในขณะนั้นเอง
ควาย
เอ้ย
เออจบ
เอ้ยกูติดกูติดเอ้ยแย่ละแย่ละกูตาย
เอ้ย เออเอือ ไม่ โอ้ยน้อง
รีเกมเลยมา
พร้อมนะอย่า battle royale กูไม่เห็นวงบีบเลยอ่ะ
ไม่มีวงบีไม่มีเหี้ยอะไรเลยอันนี้ไงซุ่มเกิดโอ้โหแล้วเกิดตรงนี้ด้วย
โอ้
ไอ้เหี้ยโอ้โหกูเห็นเหี้ยกูเห็นปืนเป็นร้อยเลยแต่ว่าใช้ปืนไม่เป็น
เฮ้ยกูติดอะไรกูติดบาเรีย โอ้ ปืนอยากใช้เลยใช้โคตรยากอะ
มึงดูตัวละครกูไอ้เหี้ยแบบแม่งเต้นท่าเต่างอยไอ้เหี้ย
เต่างอยโอ้กูแย่ละกูแย่ละมึงกูจะติดติดบั๊กกูชนะละเอ้ยไม่ชนะละก็พูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ชนะละเอ้ยมึงมาหากูได้กูว่ามึงโคตรเก่งไอ้เหี้ยกูอยู่นอก
จะไม่สู้ก็แพ้แล้ว
map ไหนดูดิกูว่าเดินตก map ตายแน่แน่เลยโอ้ย shit โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มันนี่มันเสาไฟหลอกนี่ว่า
แล้วมึงไปทำอะไรนอกแมป
มันบั๊กเหี้ยอะไรไม่รู้แต่กูออกมานอกแบบเลยเนี่ยที่เจ๋งเก่งสัตว์เลยวะ
เดินกลับมาดิเดี๋ยวกูช่วยส่งเคราะห์ให้เรียบร้อยเฮียตอนนี้ใครจะหยุดกูได้วะ
ไหนวะไหนมึงวะมึงเดิน
กูไม่รู้ว่ากูจะหยุดมึงได้ไหมเพราะว่าตัวกูก็เป็นเหี้ยแล้วไม่รู้แขนมึงปิด
มา
เดินมาหากูดิ
ไอ้เฮียกูเห็นมึงแล้ว
เดินมาเลยถ้าคิดว่าแน่ก็เดินมาไอ้น้อง
มึงดูกูด้วยตอนนี้ใครจะหยุดกูได้วะไอ้เฮีย
โคตรเหี้ยเลยย่องด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อแขนแขนแขนอืม เฮ้ยมึงยืนนิ่งแล้วนะ
ได้แน่จริงก็เดินมาไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยไปยังไงวะนะ
ไอ้เหี้ยตาโคตรเหี้ยเลยนี่
เอาดิ นายจริงก็ออกมาให้กูจ้วง
จ้วงดิ
โอ้ย อ่า เอออืม
เอ้ยแทงบาเรียบาเรียให้ได้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จึ๊บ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  จึ๊บหันหน้าวิชา
แขนแขนเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
วิชาหน้า
แขนโคตรเหี้ยเลย แขน
อ๋อ
แขนยืดเลย
อ๋อ ไอ้แขนกู
แขนยืดโคตรเหี้ยเลย
อ่า
เนี่ยพวกพวกกะซีไปกูกินป๊อปคอร์นรอ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนมึงอะ สู้กูเหรอ
ไอ้เหี้ย
ได้หมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่เหี้ยขอแทงเข้าข้างหลัง แล้วกูก็มาอ่า
นี่ไง
อ่า
ดีเกมแบงค์รีเกม
เฮ้ยกูดาบสองมือเลยนะ
กูไม่สามารถตายได้อ๋อกูละกูละ
กูช่วยเว้ย
แล้ว
ทำ
ลาก่อน
มึง
ยังไง
โลแบ
ออกไปไงก่อนไอ้เหี้ยตอนแรกอะ
ไอ้เหี้ยบักไอ้เหี้ยนี่ไงออกโอ้โหตาย map อืมกูลด map ตายเลย
โดนแบบตายที่ไหนแต่ลีเกม
มึงดูดิอันนี้ไง รีเกม
ไม่เท่าไหร่ดีกว่าไอ้พวกที่หลบอยู่ด้านหลังบาเรีย
บักไอ้สัตว์
กูตบหูมึงเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชียเชียเชียยิงได้เออ
เฮ้ยยิงได้ เดี๋ยวนะยิงได้ยิงได้ยิงได้จริงยิงได้จริงเมื่อกี้มึงทำปืนลั่นอ่ะเมื่อกี้มึงได้ยินเสียงวะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
แล้วมันจะกดยิงไงวะ
ไอ้ก็ก็ก็เหนียวไกลอะไร
ใช้ สัญชาตญาณเหนี่ยวไกลได้แต่ยิงยังไง
มึงต้องเหนียวไกลเลย
จะบอกนะไอ้เหี้ยว่ากูกูต้องเอาปืน
ไอ้
ไม่ใช่แล้วมึงต้องใช้นิ้วชี้ในการเหนียวไกล
กูต้องเอานิ้วเข้า โอ้
หวยไอ้ยิงโคตรยากเลย
โอ้
ปืนกูลั่นปืนกูลั่นปืนกูลั่น
เรียนรู้วิธีการควบคุมปืนมาแล้วเหรอวะ
นี่ไงควบคุมปืนปืนลั่นตลอดเวลา
เฮ้ยเฮ้ยนี่น่ากลัวจัดน่ากลัวจัดแต่แล้วไงอ่ะกูก็มีเหมือนกันอ่ะ
ปืนกระสุนหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแขนกูแขนกู
อ่ะ
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแขนแย่แล้วแขนกูแขนกูพิการไปแล้วเหี้ย
ทำแค่ กูสามารถสเตลได้ป่าวะปืนมึงอ่ะกูขอแล้วกันนะ
ปืนแม่งไอ้กูปืนอะไรอะแขนกูเป็นอะไรอะกูอยากดูมากเลยตัวกูเป็นอะไรอะ
เอ้ยอยู่นิ่งๆเอ้ยเฮ้ยมึงยิงปืนได้ตลอดเวลาเลย
ได้ละคนพิการยิงปืน นี่ไงน้อ
โอ้ยโอ้
ง
ยโดนยิง ไอ้เหี้ยไปหยิบปืนไม่สันเลย
อ่า อ่าเอ้ยอาวุธอาวุธอาวุธ
ไอ้เหี้ยกูมันต้องมียิงตัวเองตายแน่นอน
เว้ยเฮ้ยยิงเหี้ยโคตรเหี้ยเลยดูมันปืนลั่นตลอดเวลาเลยไอ้สีอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย
นี่ ตุ้ม ตุ้มเงียบอยู่ไอ้เหี้ย
อ่ะนี่ไง
ว่าไอ้พวกมึง
เรียบร้อย
เอา ปืนล้างตัวเองตาย
กูยิงตัวเองตาย
อ๋อ
แย่ละเดี๋ยวกูเอามือเอาห่างแล้วกัน
ไปนะ
ไม่เราต้องหุบแขนตัวเอง
เรียบเรียบร้อยหล่นมันเลย
เฮ้ย เราเราต้อง เราต้องเอ้ยเดี๋ยวกูหยิบสว่านแล้วก็
เออ ไอ้แบงค์สวัสดีสิ
เอ้าต้องปล่อยกู
ไอ้แบงค์ก็ความหวังอยู่ที่มึงเว้ย
เอ้ยได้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 
Bye, have a great time.
รีเกม
ดีเกมนี้
ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ
ไอ้ลีเกมเลยเฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วอ่า วาย ทู เค มันต้องทำยังไงอ่ะ
มันต้องวัดก่อนเว้ย
ไม่ได้เหรอเนี่ยเนี่ยกูทิ่มมันไปแล้วอ่ะมึงลองดู
เดี๋ยวกูเองคอยดูนะเอ้ย
เอามันต้องกดสวิตช์ก่อนเหรอ
ใช่มันต้องหมุนด้วยเว้ย
มันนะกดสวิตช์ยังไงอ่ะ
ต้องให้โดนพอดีอ่ะ
ก็ นั่นแหละ
เอ้ยได้แล้ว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  นี่ไอ้น้อง
เอ้ยสวยสวยสวยเราว่าเราระเบิดตายแน่เลยว่ะ
กูว่าเราตายกันแน่เลย
ใครจะให้คนพิการเนี่ยแก้ระเบิดวะ
ผมมีการแก้ระเบิด
เอ้ยไอ้เสียกูจักรจี้นี่กูจักรจี้
นี่คุยวันนี้
แล้วกูก็อันนี้ไงโอ้โหท่าท่าจับท่าจับ
เย้ยถ้าจับแม่ง
เมื่อวานเขาจับงี้เออ
เออโลโล
ตายเฮ้ยไอ้เหี้ย
ดึงดึงล้อลงดึงล้อลง
ไอ้กูพยายามแล้วได้ไหม
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงดึงล้อลงนิดนึง
โอ้โหแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยกู
โอ้
ไอ้ออกออกออกจากโต๊ะกูแล้ว
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ยถึงปะมีมีวิแวววะ
โอ้โหมันล่วง
อ๋อนี่ไงกูกลัวได้เพื่อกูให้ตั้งสตินิดหน่อย
ลงลงอีกนิดนึงดึงลงเอ้ยเกี่ยงไปเยอะเกินไปเกี่ยงลงเฉยๆอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ไม่ไม่กูเฉียงลงไม่ได้
ตายจะได้
เออเราตายแน่ทุกคน
โอ้โห
เออ
ตัวไอ้กูขอโทษแบบนั้นไม่มีใครเอื้อม
แตก คุย
นี่เลย
ลีกที่อยู่เดียวกลางเออดีเหี้ยเลย อดเลย
เฮ้ย
ลงกันตรงไปลงกันนี่อะไรอ่ะ
กูฝากพวกมึงด้วยเลยของของกูไปแล้ว
เลยอย่ามาฝากความหวังกันง่ายๆอย่างนี้ดิ
แย่ละ สีเอาแขนลงไปหน่อยสิ
เอามันล่วง เอา
สู้
เอา
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ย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 
ตายเว้ย
อย่าเพิ่งนะ
เหี้ยเหี้ย
ทำไมมันเหลือสว่านอันเดียวอ่ะ
ตัวของเอซีลงไปแล้วเว้ยต้องเปลี่ยนใช้ลมปาน
ก่อนอยู่
นั่นแหละ
ปานสว่านปานมือขบวนท่าที่หนึ่งสว่าน
ตีมันไป รีห้องไว้
ได้อยู่อย่าเพิ่งทิ้งเอ้ยได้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 นี่ไงไอ้น้อง
ไว้ไว้ไว้
เฮ้ยได้แบงค์ได้มุมนี้แหละเอ้ยไม่นะไอ้แบงค์เอ้ย
อ่า แบงค์เอ้ยอย่าเพิ่งบอกเขาหวังอย่าเพิ่งบอกเขาหวังกูจับอย่างนี้ไงแล้วจากนั้นก็
เอ้ย สว่านมันสว่านมันช้าสว่านมันช้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
จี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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยกูโปรมากเลยเพื่อน
อีกนิดเดียวแบงค์แบงค์ยัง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 
อ๋อเฮ้ยนี่หน่อยนะนี่หน่อยเฮ้ย
เออไม่เชื่อฟัง
ไม่เชื่อฟังไอ้มือไม่รักดีเฮ้ย
เฮียเฮียเออเออได้แล้วได้ได้อีก
ได้แล้วได้แล้วมามามาบึ้งบึ้งบึ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
อีกนิดนึง
ขึ้น
เฮ้ย
อีกนิดนึง
ต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้นมันติดมืออีกข้างหนึ่งอ่ะ
ลง กว่านี้ มือของฉันอ่า
เอาดึงลง
เฮ้ยได้ยังได้ยังได้ยัง
เออ
ยังไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงนิดนึงลงโอ้ตูม
เฮ้ยเสียงแปลกๆ
เออ มีเวลาห้านาทีในการระเบิดเฮียห้านาทีโอ้โหเวลากำลังไม่ค่อยหลัง
เฮ้ยอย่านะอย่านะ ได้เหี้ยอะไรอย่านะอย่านะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ซี
ไม่ไม่มึงต้องเอาแขนข้างซ้ายจับกัน
ลีเกม
ลีเกมเหรอไอ้เหี้ย